หลีกทางให้ตัวแม่ชมพู่ อารยา ห่มเพชรหรู แต่งเรียบๆสวยแพงตั้งแต่หัวจรดเท้า ไม่จมไม่หายจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับซุปตาตัวแม่ชมพู่ อารยาที่หวนคืนรันเวย์แฟชั่นในรอบหลายปี ลัดฟ้าวินไปร่วมงานแฟชั่นระดับโลก Paris Fashion Week 2023 แน่นอนค่ะว่าตัวแม่สายแฟกลับมาทวงบัลลังก์แบบนี้ก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วล่ะค่ะ โดยเฉพาะลุคล่าสุดของชมพู่ อารยาที่ได้ไปเยี่ยมบูติกใหม่ล่าสุดของทาง Bvlgari ที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส รวมถึงได้ชมคอลเลกชันใหม่ๆล่าสุดของปีนี้ เรียกได้ว่าเครื่องเพชรที่ว่าหรูหราตาแตกแล้ว เมื่อมาเจอความสวยของสาวชมพู่เนี่ยที่มาในชุดเดรสยาวแนบลำตัวสีดำ พร้อมกับแมทด้วยถุงมือสีดำ เสริมความปังความจึ้งด้วยเครื่องเพชร high-end jewelry จาก Bvlgari ยิ่งทำให้แม่เนี่ยดูหรูดูแพงขึ้นไปอีกเลยล่ะค่ะ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ